สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้พาเพื่อนสามีสิไป อบซาวน่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่พลอยจะไปเยี่ยมพี่สาวนะคะ เป็นมาดามฟินแลนด์ค่ะ อาณาจักรของพี่แกนะคะ ก็คือเปิดธุรกิจทำซาวน่าค่ะ แล้วก็คือสระว่ายน้ำอบซาวน่านะคะ พี่ๆคะหลายๆคนเนี่ยติดตามพลอยก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนสามีไปด้วยค่ะ จะไปนะคะพลอยกับสามีขอแวะกินข้าวก่อนค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าลาบโต๊ะแดงค่ะ เป็นร้านที่เรารู้สึกว่าอร่อยมาก นี่คือมากินครั้งแรกแล้วก็ให้แบบสิบสิบไปเลยค่ะ อร่อยมาก อันนี้ข้าวหน้าเนื้อนะคะ โอ้โห มันอร่อยมากทุกคนแล้วที่นี่นะคะก็จะมีอาหารอีสานเยอะมากๆ แล้วทานในห้องแอร์ด้วยนะ ไม่ร้อนเลยค่ะ วันนี้พลอยสั่งมานะคะ เป็นตำเส้นเล็กแล้วก็มีข้าวหน้าเนื้อนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ค่ะตำเส้นเล็กอร่อยมาก น้ำนัวเวอร์นะคะ โอ้ยพี่ๆค่ะ ใครที่อยู่ในบุรีรัมย์นะคะ เคยเห็นไหม อยู่แถวแถวโรงเรียนบพค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่เราก็ไม่ค่อยได้มีอะไรทำเนาะ เอาจริงๆอ่ะ ถ้าลูกค้ายังไม่ได้อยู่บ้านพลอยต่อนะ พออยู่บ้านหนึ่งวันกับพลอยก็จะมีอะไรให้ทำเยอะค่ะ อย่างเช่น ในสวนแบบทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านยายก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากค่ะ พี่ๆค่ะ เพราะว่ากิจกรรมในบ้านก็ไม่ได้เยอะอะไรเนาะ ทีนี้เราก็เลยช่วงนี้ก็จะออกบ้านบ่อยหน่อยนะคะ ออกบ้านนี้ไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นนะคะ เที่ยวในบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อย่างที่พี่ๆเห็น โอ้ อันนี้มาถ่ายคุณเจบ้างนะคะป๊าดพี่ๆค่ะ ไข่เยิ้มๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตำเส้นเล็กหมูยออร่อยมาก นี่คือให้ number one บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้องทำใจมากๆเลยเนาะค่ะ เพราะว่าอันพออยู่บ้านนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย ก็คือสิมีประมาณนี้แหละพี่ๆเอ้ย แบบว่าถ้ายิ่งแต่ลูกค้ามาอยู่ในบ้านนะคะ พอยิ่งแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้าเขาก็อยู่ในบ้านของเราเนาะ ทีนี้เราก็อยู่บ้านยายกิจกรรมการทำนั่นทำนี่มันก็ไม่ได้เยอะ เอาจริงๆพลอยหาที่ไปอยู่นะว่าพอจะไปไหนดีนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนดีกำลังหาอยู่ค่ะพี่ๆนี่ก็กำลังคิดอยู่ เสร็จแล้วก็มารับเพื่อนสามีค่ะป๊าดพี่ๆค่ะนี่พาเราไปค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอาณาจักรมาดามฟินแลนด์เด้อพี่สาวที่ว่าพลอยคบกันคุยกันนี่แหละพี่ๆค่ะ อันพลอยน่ะบ่ได้ไปโดนแล้วตั้งแต่พลอยกลับมาจากฟินแลนด์ก็บ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นเลย เพราะว่าเนื่องจากเราก็วุ่นวายพายกระเป๋าอยู่กับชีวิตของเรา เนื่องจากบ้านทำความสะอาดบ้านเฮามาเฮาก็บ่ทันได้มีเวลาที่จะไปแม่นบ่ค่ะพี่ๆตอนนี้ก็ถือโอกาสว่าโอเคจะได้ไปหาพี่แกแล้วอยู่ที่อ่าอบซาวน่าอยู่ที่อ่าโฮมสเตย์แกนั่นแหละค่ะที่พักแกนั่นแหละเนาะพี่ๆค่ะดีดีได้พี่ๆเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะคะต้อนรับลูกค้าอะไรแล้ว คือตอนนั้นที่พลอยไปนี่ มันยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะมันยังไม่มีสระว่ายน้ำตอนมาถึงพี่ๆเอ้ยนี่แหละค่ะอาณาจักรมาดามฟินแลนด์เพิ่นน่ะอันมีสามีเป็นคนฟินแลนด์บัดทีนี้เพิ่นก็เลยอันอันสามีก็เลยเปิดธุรกิจให้เพิ่นธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจอบซาวน่าแล้วก็มีอ่าห้องพักเล็กๆนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ห้องนี่แหละพี่ๆแล้วทีนี้ก็มีสระว่ายน้ำพออบซาวน่าเสร็จก็มา ว่ายน้ำนะคะ อ่า นี่แหละ อันดับแรกนะคะเนาะ เอามาล้างตัวก่อน มาล้างตัวก่อนเข้าเข้าอบซาวน่านะคะป๊าดพี่ๆค่ะใหญ่คักใหญ่แดนะเวลาเหนื่อยๆก็มาอบซาวน่าค่ะพี่ๆร่างกายจะได้ผ่อนคลาย relax ระบบไหลเวียนในเลือดก็จะทำให้เราดีขึ้นค่ะ นี่แหละอ้าวพี่ๆค่ะ เพื่อนสามีเราสิเข้าไปให้เรารีวิวเด้อบัดนี้ ก็เลยบอกว่าเออเธอรีวิวเด้ออ่าเปิดออกมานะคะ เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่ๆป๊าดห้องใหญ่ห้องโตนะคะ เออเข้าไปก็สิฮ้อนละอุนะคะ แต่ว่ามันดีมากเลยค่ะพี่ๆสามีพลอยก็ล้างโตอยู่ค่ะ เขาจะมีจุดล้างตัวจุดก่อนเข้าซาวน่านะคะ หลังจากซาวน่าเสร็จก็จะมาล้างตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงสระน้ำนะคะ ลงสระน้ำพุนนะพี่ๆค่ะสระน้ำนี่ก็เฮ็ดเพิ่นว่าเบิดไปหลายบาทอยู่ค่ะ แม่นอยู่พี่ๆค่ะพอเห็นแล้วมันใหญ่ใหญ่ในภาพนี่มันบ่ได้ใหญ่ปานใดเดะแต่ว่าของจริงมันใหญ่มากค่ะพี่ๆพลอยก็เลยนึกในใจว่าอู้คือสิเบิดหลายอยู่อันสระว่ายน้ำนี่ล่ะเออพี่ๆค่ะ คุณเจก็ว่าอันนั้นคือตัวอันนี้มันเข้ามาได้อันเธอทายเบิ่งดู เออ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเจ้าของที่นี่เนาะค่ะเนาะแฟนพี่สาวนั่นแหละค่ะ แฟนมาดามฟินแลนด์นี่ค่ะ พี่ๆค่ะพ่อใหญ่มัตตินี่เออพี่ๆค่ะนี่ อันนี้เพิ่นกับพ่อใหญ่มัตติก็ว่าเธอเธอมามึงหยังนี่โอ้ยตัวนี้มันมักเข้ามาเนาะเออเออนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะคือเจ้าของอ่าสามีเจ้าของที่นี่นะคะเพิ่นเป็นคนฟินแลนด์ค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีคนฟินแลนด์มาเยอะมากๆเลยฟินแลนด์สวีเดน นอร์เวย์นี่แหละค่ะ ประมาณนี้คือเยอะมากๆที่มาอบซาวน่านะคะ นี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นห้องหอพักเด้ค่ะพี่ๆค่ะ ผู้ใดอยากมาพักก็มาพักจังซี่แหมค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างในบ้านข้างในอ่ากิจการของพี่แกนะคะ พี่แกก็จะอยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่แหละป๊าดกว้างขวางเนี่ยค่ะพี่ๆค่ะ ตอนที่พลอยมาตอนนั้นนะมันก็ยังไม่ได้เจอสระว่ายน้ำพอพลอยมาครั้งนี้น่ะป๊าดพี่ๆสระว่ายน้ำใหญ่คักใหญ่แน่อลังการเวอร์นะคะ เออ แต่แต่อันพลอยเห็นน่ะสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านคนก็ยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะแต่ว่ามาเห็นอันนี้ป๊าดใหญ่คัก แล้วก็อาบว่ายน้ำม่วนนำเด้พี่ๆอื้อนี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่านั่ง relax นะคะ หลังจากว่ายน้ำเสร็จก็จะขึ้นมา relax ดื่มโคลาดื่มโค้กอะไรอย่างนี้ไปนะคะเนาะดื่มน้ำดื่ม โอ้สบายค่ะพี่ๆพี่สาวท่านนี้นะคะ ชื่อพี่อ้อมค่ะ เพิ่นเปิดตลอดเด้อพี่ๆค่ะ ผู้ใดอยากมาก็มาได้เลย แล้วก็ search ได้ใน Google Map นะคะ บุรีรัมย์ซาวน่าค่ะ แล้วก็มาตาม map ได้เลยนะคะ อยู่แถวแถวโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ นี่แหละพี่ๆค่ะโอ้ยใหญ่คักใหญ่โตนะคะ ตอนที่พลอยมาตอนนั้นนะบ่ทันได้เรียบร้อยดี แต่ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมให้บริการเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าของพี่แกก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อย่างเช่น คนฟินแลนด์คนอะไรเงี้ยค่ะ คนต่างจังหวัดก็มาได้พี่ๆค่ะมื้อนี้ก็คือกัน มีคนมาจากร้อยเอ็ด อันพี่สาวเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเพิ่นมีแฟนเป็นคนฟินแลนด์คือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาพักอยู่นี่เนาะอือพลอยได้เว้าได้คุยกันอยู่เนาะจ้ะนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะในอ่าช่วงเย็นนะคะป๊าดมาตั้งแต่บ่ายหนึ่งบ่ายสองจนตอนนี้เย็นแล้วยังบ่ทันได้กลับอยู่พี่ๆค่ะ นี่แหละบรรยากาศมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละอือ อืม พี่ๆเห็นบ่ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเนาะ อ้าวบ่ทันได้กลับอยู่ นี่เป็นบรรยากาศตอนอ่าค่ำคืนเนาะค่ะเนาะ ค่ำคืนก็จะเป็นประมาณนี้ ว้ายรถเซเมนต์แตนมาถ่ายให้พี่ๆเบิ่งเด้นี่ สามีพลอยอั่นกับเพื่อนพลอยก็บ่ขึ้นจักเทื่อเด้ อันซาวน่าพอซาวน่าร้อนๆเสร็จมาล้างตัวก็มากระโดดลงน้ำพอลงน้ำเย็นๆเสร็จ ล้างตัวแล้วก็ไปเข้าซาวน่าอีกนี่แหละเป็นจังซี่แหละอยู่หลายรอบนี่เจ้าของค่ะ อันนี้คือเจ้าของนะคะ คือพี่อ้อมค่ะพี่ๆค่ะ คือพลอยน่ะมาหาเพิ่นบ่อยมาหาเพิ่นดูอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าเดือนที่ว่าพลอยกลับมาจากฟินแลนด์เนี่ยก็บ่ได้มาหาเพิ่นอืมมื้อนี้ก็เลยซื้อของมาฝากเพิ่นพวกขนมหยังสิฮอดเพิ่นนำค่ะบ่ได้เจอเพิ่นโดนเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะพลอยมาเก็บบรรยากาศให้พี่ๆได้เห็นกันมื้อนี้พี่สาวเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวพี่สิเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินเด้อเอาแบบง่ายๆพลอยว่าโอ้ยอย่าเฮ็ดให้มันลำบากพลอยว่าบ่บ่อยากให้เพิ่นลำบากอะนะจ๊ะเวลาพี่สาวน่ะเวลาพวกพลอยมาสิเพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินนั่นน่ะนั่นน่ะสามีเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเด้อมื้อนี้ซุปให้พวกฝรั่งกินแบบเอาบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะซุปไก่บัดนี้เฮาก็กินตำแตงได้บัดนี้นี่แหละเจ้าของเพิ่น <laughs> ดีดีพี่พี่อ้อมน่ะเออมาเห็นน่ะเห็นน้องเห็นนุ่งบ่ได้ดอกมักเฮ็ดกับข้าวสู่น้องกินจังซั่นจังซี่เนาะจ้ะเอ้ามาอัปเดตกันเด้อค่ะพี่ๆค่ะถ้าพี่ๆมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้พลอยมาอบซาวน่า Relax Body ค่ะรับมือนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะมาอัปเดตกันประมาณนี้เด้อพี่ๆค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำเด้อลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ